อาจารย์เองก็บอกว่าถ้าทำได้แบบนี้ก็ไม่มีปัญหา
ถ้าลูกเอาแต่ประมาทแบบนี้แล้วก็
เออเออ แพ้อีกแล้วอ่ะ
คนที่เล่นเกมด้วยกันแค่อาสึนะก็พอแล้วทำให้ใครเครียดบ้างเดี๋ยวก็สติแตกหรอก ย่อว่า เอส เอ โอ นี่ มาลองเล่นด้วยกันไหม
Sword Art Online เหรอ
เกมออนไลน์ วี อาร์ แบบ Full Dive เกมแรกของโลก
ที่นี่คือโลกของเกมเหรอ
โลกเสมือนในอุดมคติที่ทุกคนปรารถนา
เอส เอ โอ น่ะ ไม่ใช่เกมธรรมดา แต่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต
จากนี้ไปวิธีฟื้นคืนชีพในเกมทุกรูปแบบจะไม่ทำงานและเมื่อ hit point ได้กลายเป็นศูนย์อวตารของพวกคุณจะหายไปสมองของพวกคุณก็จะถูก NerveGear ทำลาย
ออกจากเมืองเดี๋ยวนี้เลย
นี่เธอมิซึมิเหรอนี่มันอะไรกันน่ะฉันไม่เข้าใจเลยออกจากเกมไม่ได้เนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
อาสึนะ
แต่ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะ ช่างฉันเถอะ
ฉันไม่มีวันยอมให้อาสึนะตายเด็ดขาด
คิริโตะ นี่คือชื่อนายเหรอ
วันนี้ต้องรอดกลับไปให้ได้ก่อน
เลือกวิธีใช้ชีวิตไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าวิธีตายแล้วก็ยังเลือกได้มิโตะ
เธอเก่งขึ้นได้แน่ๆไม่ใช่แค่วิชาดาบนะแต่ต้องมีความแข็งแกร่งที่สำคัญและยิ่งใหญ่มากกว่านั้นได้แน่
Sword Art Online Progressive ท่วงทำนองราตรีไร้ดารา
ฉันไม่อยาก แพ้เกมแพ้โลกใบนี้